นักดับเพลิงหนุ่มหน้ามน
ไอ้นี่ก็
คนไทยในลอสซันตอสรอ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 คนแจ้งเหตุครับผม ต้องรอต้องรอ
ให้เราเราไปเผาเองดิให้มันเป็นเหตุอ่ะใช่ไหม
ฮะ ใจเย็น
ไม่เอาไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ดิเราแบบ
โอ้ย ใจเย็นเลยครับพี่
เอ้ยดูรถด้วยเปิดวอลดิอ๋อไม่ได้เห็นไม่เห็นรถเราป่ะ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด เออหุยกลางคืนสวย
อุ้ย
กดรับ quest ได้ไหมอ่ามาแล้ว
Alert, one hundred,
เฮ้ย
fire, fire in a small building site,
โอ้โหไกลเหมือนกันนะ
location,
โอ้ยไม่ได้
เนี่ย
West Vinewood
ไกลไม่ได้ไกลไม่ได้ไกล
Street,
ไอ้ผมขับเองผม ขับเอง
Picture Perfect Drive.
ไปไปไปโอ้หัวแสบตามากเลยอะผมบอกเลย
เออ โอ้จริงจริงจริงเอ้ยดีอยู่แล้วทำให้แบบเห็นไงเห็นแบบไกลๆอย่าหมุนดิกูขับอยู่เนี่ย
เนี่ย <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกล้งแกล้งแกล้ง <laughs> โดนโดนผมแกล้งว่าเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้เย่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 
อ่าช่วยกดช่วยกดวอช่วยกดวอถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับ
มันเร็วที่สุดอ่ะ โอ้ ถอนนะครับถอนนะครับ
ถ้ามีปัญหาร้องเรียนเอานะครับ
ถอนไปไหนครับ
อย่ามาโทษผมนะครับ
ใช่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 ไปลองไปลองไม่เอาครับไม่สนครับ
<laughs> อย่ามาโทษผมนะครับ
โอ้ยกูมองรถไม่เห็นว่ะ โอ้รถรถไม่แรงเลยว่ะ
จะเอาแรงเหรอ เอาจริงป่ะ
ไม่หมายถึงแบบเครื่องไม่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 เอาโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมีปัญหาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เกินไป เกินไปอันนี้เกินไปอันนี้เกินไป
เดี๋ยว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 กูเรียกตำรวจมาเดี๋ยวก่อน
เอออันนี้เกินไป
เออ คนเดียวก็พอแล้วนี่เพื่อนทำงานว่ะ
เออ
เอาเลือกจากอย่าอย่าอย่าโดนเพื่อนลูกพี่อย่าโดนเพื่อน
อย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวปลิวเดี๋ยวปลิวเดี๋ยวปลิว
เอ้ย เป็นงานที่สบายดีนะ
เออสบาย
อันนี้อันนี้อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อยากเจอแบบยากๆอะครับ ส่งงานให้หัวหน้าครับผมถอยหลัง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
วู้ฮู้
Alert, one hundred, fire,
มาร์ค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 
ไหนไหนไหน
fire in a caravan at the cinema studio,
เออ ใกล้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 ไปเลย
Richards Majestic, Street,
โอ้ยอะไรเนี่ย
Heritage Way.
รถแรงอะรถแรง
โอ้โหมันแรงโอ้โหมันแรงเกิน
ขับดีๆขับดีๆรถแรงครับ
จบแล้ว
ไปรถเร็วทันใจ
แรงเออใช้
เออ นี่นี่นี่รถเร็วทันใจ
เบรก เบรก โอ้โห
ถึงในที่เกิดเหตุแบบแป๊บเดียวไงเออ
โอ้รุนแรงนะใส่เบรกโอ้ย เออ
เอ้ยไอ้เพื่อนเพื่อนวะ
เอ้าล่วงเพื่อนกู
เพื่อนวะเดี๋ยวรับเพื่อนก่อน
เพื่อน
รับเพื่อนก่อน
หลับเลยเพื่อนกูไอ้เหี้ย
ลูกพี่แม่งแย่ว่ะ จริงๆนะ
เพื่อนกูหลับเลย
ขับดีๆดิ
โอ้โหเกินไป
ขับดีๆดิดีๆเอาดีๆ
เพื่อนกูหลับเลย ก็ดีๆแล้วแล้วมันพุ่งอ่ะดูดิ
เอาแบบ
โอ้โห
เกิด ไอไปที่เกิดเหตุโดยฉับพลันนะเออเบรกเบรกเบรกโอ้โหไฟแค่นี้เอง
ไม่เพื่อนกูเนี่ยจะไปโรงพยาบาลฉับพลันไม่ใช่อะไรหรอกเฮ้ยเริ่มเป็นงานว่ะเพื่อนกู
ตกลงเพื่อนเรามาทำอะไรอ่ะเป็นตัวตลกเงี้ยเหรอ
ขอโทษ เพื่อนทำคอนเทนต์เราไงตกรถไงตกรถเออเออเอาว่ะ
ล่วงเลยยะเข้ โอ้ยสวยงามเฮ้ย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 
มีไหมไหม เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
what
มายังไง ฮะก็ดันกูเออ
เหี้ยอะไรวะนี่ลองดูในซอก
ต้องดูงานตัวเองก่อนเฮ้ยครบแล้วนี่
เออไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เฮ้ยได้อยู่
ครบแล้วใช่ไป
แปะแปะส่งงาน ส่งงานครับผมรอห้าวิจอดก่อนดิโอเค ไป
โอเค
นี่งองี้งองี้งอ
นี่เป็นไง
เพื่อนเพื่อน <laughs> กูเสียวเพื่อน กูเสียวเพื่อน
ยังอยู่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 
เพื่อนมึงหัวโยกอะ
โอ้ยโยกเลย
<laughs> หัวโยกแล้ว
ดูดิ ดูดิ ดูดิ
ขับดีๆดิ แกล้งเพื่อนหน่อยโอ้โคตรแย่เลย
เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อยากเป็นงานนี่เป็นเหี้ยอะไรอะไรไม่รู้ตอนนี้
มันไม่ควรตลกนะเล่นไอเนี่ยมันควรแบบจริงจังเออ
เออเราต้องจริงจังปะ เออ
เล่นตลกเฉยเลยแย่ว่ะแย่ว่ะเอ้ยถอยถอยถอยดีๆดิเฮ้ยถอยดิถอยดิโอ้โหชนรถโอ้ยชาวบ้านโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยแรง แรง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 โทษโทษ
โอ้รถแรงจัดกดกดไกลปืนให้มันค่อยๆกดเออ
อ่า เออว่ะ
อ่าเฮ้ยเจ๋งใช้ได้
เอ้ย
ไปต่อ จริงๆขับวนเลยก็ได้นะแล้วก็
Alert,
พร้อมเลย
one hundred ten.
ไปดิ
เอาไปดูก่อน
กูเสียวเพื่อนมากเลยไอ้สองตัวข้างหลังอะ
เสียวเสียเสียว กูเสียเพื่อนตกกูเสียเพื่อนตก
เออ ไอ้สองตัวข้างหลังที่ยืนอยู่อะ
อุ้ย
นั่นไง
เอ้า กูว่าแล้วทำไมมันตกที่เดิมวะ หลับเลยยังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ปฏิบัติงานกลางคืน
อุ้ย ถึกถึกตายยากอ่ะเพื่อนเรา
เฮ้ยเอาฮาไปไป
เพื่อนเราถึกตายยาก
ตกลงมีเพื่อนไว้ทำอะไรวะเนี่ยอยากรู้
เพื่อเพื่อให้มันตกรถเอง
Fire engine request completed.
โอ้โห
ไอ้
A unit
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
goes to your intervention.
โหดร้ายชิบหาย โอ้ เกิน โอ้ลูกพี่
นั่นแหละนั่นแหละหน้าที่หน้าที่มันคืองั้นแหละ
มึง โอ้จิตใจหยาบหยาบหมามาก โอ้เอาเพื่อนมาฆ่าชัดๆเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
จบแล้วนี่จบแล้วนี่
เออจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วเออ
หมดแล้ว เออ โอ้กำลังเสริมมาพอดีเลย
ไปไปไป อ่าเรียกเพื่อนด้วยอ่าตัวโหดตัวฮาไอ้เหี้ย
เออขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อน
เพื่อนเพื่อนขึ้นขึ้นเอ้ยกูชอบกูชอบ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ตลก
เอออ่ะ
เอ้ามึงยัง
เอ้า
ยังไม่ยังไม่ไปไหนเลย
เอ
ทำงานครับผม
อ
Alert,
อ่าทำงานได้ครับผม
one hundred ten, other fire unspecified,
อยู่ตรงไหนอู้ใกล้ๆเลย
at the sawmill,
เฮ้ย
เอ้ย
warehouse fire.
โอ้ไวไวจัดเลย
เฮ้ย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 กูกลัวเบรกไม่ทันเออ
เบรกด้วยนะ ผมรู้แหละว่าจะรีบทำงานอะแต่ ใจเย็นนิดนึง
นี่ไหมนี่ไหมซ้ายนี่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปเลย
เอ โอ้ยเอ้ยเบรกไม่อยู่อ่ะ
<laughs> ลื่นลื่นลื่น
เออลื่นลื่นใช่ใช่โอ้โหรถแรงเกินอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ช่วยเล่นช่วยเล่นช่วยเล่น
เฮ้ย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 
เอ้ยจะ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 นะอะไรเบรก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยจะ
ดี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 
ขึ้น เบรกขึ้นเออโยก
เออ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 อย่าหัวเยอะอย่าเยอะ
หัว หัวเพื่อนโยก
เดี๋ยวเพื่อนกูอ้วก นี่นี่นี่
โอ
ก็เขาไฟไหม้ไม่ใช่เหรอ
้ เอ้ยผมอยากลองแบบว่าเดินเดินไปทำงานเงี้ยเออลองดิ ไปไป ไปไปทำงานดิลูกพี่โอ้จุด
โอเคโอเค
จุดเท่าจิมมด
เออ
Fire engine request completed.
เอ้ยเอ้ย กดกด
A unit goes to your intervention.
นี่
นี่
ไอเราทำอ่ะมันเข้าใจอยู่แต่บอทอ่ะทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย
นี่
ปากกลัวแบบทำงานอ่ะเกิน
โอ้โหดู
โหดเกิน
วิชาผม ด้วย
Fire engine unit on site.
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วเออ
เออแบบแล้ว เออ
อีอีสี่
มึงไปช่วยจุดอื่นดิ
สี่ไอไอไอสี่ตัวนั้นมันทำอะไรอ่ะไอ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 พวกเราอ่ะ ฮะ
เขาเขาไม่เป็นกองเชียร์ไงกองเชียร์กองเชียร์
อ๋อกองเชียร์ กูว่ามันเป็นตัวตลกนะเอาจริง
เออกองเชียร์
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
เฮ้ยอย่าพูดเขางั้นดินี่
มีอะไรให้เล่นบ้าง
เฮ้ย จบงานว่ะ
ไอ้จบง่ายเกิน
เออหมดแล้วฟางเสริมไม่ต้องมาแค่ผมคนเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยเกินไปมันง่ายไปปะ เอ้ยต้องตรวจสอบก่อน
สอบดิ
หมุนดิ เออหมดแล้วจริงว่ะ
เออหมดจดไปไง
เอ้ยเอาเรื่องว่ะ
โอ้โหไว้ใจผมดิ
ไปไปไปกลับกลับกลับเอ้าเอออันนี้เหี้ยอะไรเนี่ยเอา
เอาเอา เอา what
เอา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 ลวงเอา
เอาเอาเอา
เฮ้ยหาเรื่อง
เฮ้ย
อะไรนี่นี่ลูกพี่เรามีนี่แฉลงเอ้ยเรามีเพื่อนเรามีเพื่อนอย่าอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเออเออเออเอาไปเลยเอาดิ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 
โอเค โอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเออ เอาเลยเออ เออ
ทำร้ายกูเหรอทำร้ายกูเหรอเออเออ
เออ เออ
ตายนี่
จบแล้ว โอ้โห
<laughs> โอ
กูรู้แล้วมึงมีความไม่เพื่ออะไรวะ
้ โหดสัตว์
กูรู้แล้ว
โคตรโหดเลย
กูรู้แล้วนี่มึงมึงออกจากคุกมาใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่นักดับเพลิงแล้วนี่มัน
ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่
ฆาตกร
พวกมึงเพิ่งออกจากคุกมาไหมมึงยอมรับกูได้ดีๆใช่ไหม
ฆาตกร
ไอ้
ไปไปลูกพี่ขับดิ
โอเคโอเคอ่า
เชื่อใจลูกพี่แล้วเออรอบนี้จะให้ลูกพี่ขับ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเหยียบอะไรลูกพี่
อุ้ยอุ้ยกูยิงอะไรวะ
มึงเหยียบอะไรมึงเหยียบอะไร
นี่
กระต่าย
กระต่าย
โอ้โห
โอ้โห
ใจไม้สละกรรมฆ่ากระต่ายได้ลงคอ
เฮ้ยโอ้ยไม่ไม่เท่าไม่เท่าพวกข้างหลังนะพวกข้างหลังมันฆ่าคนนะเมื่อกี้กูแค่ฆ่ากูแค่ฆ่ากระต่ายเอง
เฮ้ยแต่มันช่วยเราไง ช่วยเราเออมันยังมีความดีความชอบอยู่
อ๋อ เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่รอแล้ว
โอเค
<laughs> เดี๋ยวลูกพี่มึงหยุดก่อน <laughs> มึงหยุด
เฮ้ยเบรกไม่อยู่
<laughs>
เบรกรถเบรกไม่อยู่เชี่ยอะไรวะ เฮ้ยไปรับเพื่อนก่อนดิ
มึงมึงไม่รอเลยลูกพี่
อันนี้มาเลยมาเลยมาเลยโอ้เขาเดินมาเขาเดินมา โอ้โห
กูบอกให้หยุดก่อนก็ยังวิ่งไม่หยุดอีก
โคตร
โอเคถึงแล้วเอ้ยรถคันใหม่
เอ๊
โอเครถกูพังพอดีเลย
เบิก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  เบิกเบิก
เอ้า
โอ้
สัตว์เอ้ย เฮ้ยทำดีๆดิรถใหม่ อ่า ต้องครบองค์ประกอบห้าคนไป
กลัว กลัวมึงทุบกระจกอีแน่กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
อ่ะนั่นไงกูว่าแล้ว
กูว่าแล้ว
เอ้ยมึงหลอกเพื่อนนี่ลูกพี่
โจรนี่หว่าโอ้ย
หยุดดิ
เฮ้ยมันกดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
หยุดหยุดมาโหมดจริงจังนะมันเป็น
เหี้ย
mod ที่แบบเล่นจริงจังนะลูกพี่แบบ real life เออ roleplay อะไรเงี้ย
เออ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 จริงจริงก็
นี่มันเล่นตลกไม่ได้ปะวะ เบรกด้วยดิมึงไม่เบรกก่อนเลี้ยวอ่ะลูกพี่มึงมึงมีเบรกไว้ทำอะไรเนี่ย
เบรกเบรกแล้วเบรก เบรกแล้วเบรกแล้วไม่เห็นเหรอรอลากอะเบรกแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเออเฮ้ยเป็นงานได้อยู่
โอ้โหระดับไหนแล้ว
อย่างนี้เจ้านายขึ้นเงินเดือนให้แน่นอนโอ้ไฟลามไฟลามอ่ะ
โอ้สับ
เรียกเพื่อนเลยไม่รู้เรียกมาทำไมแต่กูก็จะ
Request of fire engine in progress.
เรียก
จบแล้ว
อารมณ์แบบเพื่อนแบบ
โอ้สบาย
เพื่อนมาก็แบบ กูมาทำอะไรที่นี่อะไร เงี้ย
Fire engine request completed. A unit goes to your intervention.
นู่นนู่นข้างใน
หมดหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้วเออ หมดแล้ว
ใช่เปล่าตรวจสอบครับตรวจสอบ
เออสแกนดิสแกนดิ
เอ้
Fire engine unit on site.
นี
ยได้อ่ยู่เฮ้ย เอ้ยเพื่อนมาว่ะเฮ้ยเอ้ยนายมาทำอะไรกัน
เอ้ยเอ้ยปล่อยครับ
ไปฟ้องดีกว่าข้อหามาช้า
ช้าช้า
โอ้แรงจัด
What the hell
โอ้
เอ้ยกูกูไม่ได้ขับนะกูไม่ได้ขับนะถ้าด้านหลังแต่คนด้านหลังล่วงนี่อ่ะด่านะด่านะนี่ไงกูว่าแล้ว
เอ อ ยัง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 ไม่ล่วงยังไม่ล่วงยังอยู่
ยัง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  ยังยังยัง
ยังอยู่ยังอยู่
ยังยัง นี่
ยังอยู่ว่ะ
เฮ้ยโอ้โหหนักกว่าผมอีกหนักกว่าผมขับอีกโอ้
เอ้ยแต่ยังอยู่เว้ย เอ้ยถึงจะหนักกว่าแต่ยังอยู่เว้ยเฮ้ย
ก็รู้แต่ค่าเสียหายมันเท่าไหร่แล้วทั้งรถทั้งทั้งทั้งเสาไฟอ่ะ
เอาแต่ยังอยู่ไงไม่เหมือนลูกพี่ไอ้เหี้ยเพื่อนล่วงกี่รอบวะ
โอ้
เพื่อนบอกไอ้เหี้ยกูมากับมึงนี่แบบกูกูกูทำประกันชีวิตไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> เฮ้ยเพื่อนชอบแบบชอบแบบความรุนแรงไงเออชอบหวาดเสียว
ไม่เขาไม่ได้ชอบมึงอ่ะพาเขาไม่ชอบไอ้เหี้ย
มึงก็ไม่ได้ชอบ
มึงพาเขาไปลูกพี่ เขาไม่ได้ชอบโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป จี ที เอ ไฟว์ นะครับผมนี่เป็นไฟแมนนะนักดับเพลิงนั่นเองเอ่ออันนี้คือทำตามคอมเมนต์นะลูกพี่นะ
อ่า กูไผ่อะกูไผ่ อ่าของใครคนเนี้ย
เออน้องเขาขอมาจริงน้องเขาบอกว่าเป็นอะไรนักกู้ภัยใช่ไหมแต่
เออ กูไผ่กูไผ่
กู้ภัยก็คือนักดับเพลิงนั่นแหละอันเดียวกัน
ใช่ใช่กูไผ่ถ้ากู้ชีพก็คือ ambulance
เออนอกจากว่าจะมี กู้ชีพเออนอกจากว่าจะมีกู้ชีพนะ
อ่าอันนั้นอันนั้น
โอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็แบบว่าอยากให้พวกเราเล่นอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือว่าอยากให้ทำอาชีพอื่นก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับผม
อ่า ครับผมใช่แล้ว
เป็นตำรวจก็ยังเป็นได้นะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอน
Alert,
นี้นะครับเอามีงานเยอะไม่ไม่กูไม่
one hundred, fire,
รับแล้วกูไม่รับ
on a farm,
ไม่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 ลาแล้วปิดปิดบัญชีบัญชีปิดบัญชี
pallets on fire, location,
ปิดปิดปิดแล้วปิดแล้ว
Paleto Bay,
ไม่รับแล้วเอ
Street,
ไม่รับแล้ว
อไม่รับ ไม่เอา
Great Ocean
เออ
ไม่เอา
Highway.
บัญชี
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม
อ่าใช่แล้ว
โอเคแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับแล้วเจอกัน